โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ สองหกเจ็ด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านโคก อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู บริหารงานโดย นางเพชรสมรทันตาหะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน คำขวัญโรงเรียน ตรงเวลา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา เป็นประชาธิปไตย รักในคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาณรานังรัตนัง ปัญญาเปรียบเสมือนเครื่องประดับแห่งตน ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียน ด้านคุณภาพการจัดการศึกษา ผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียน ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่านักเรียนมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพท และสูงกว่าระดับประเทศ ผลความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ โอเน็ต สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สูงกว่าค่าเฉลี่ยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระบบบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานคุณภาพ เพื่อการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา มีการกำหนดมาตรฐานคุณภาพของสถานศึกษา ที่ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด มีการกำหนดเป้าหมายคุณภาพ ที่แสดงถึงความท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานสถานศึกษา โดยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย นำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นข้อมูลฐานในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ และเป้าประสงค์ องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนโนนปอแดงวิทยาสร้างความตระหนักและขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพในรอบปีที่ชัดเจน เพื่อนำแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติ นิเทศ กำกับติดตาม ตรวจสอบ และให้ความช่วยเหลือ เพื่อปรับปรุงและพัฒนา โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนโนนปอแดงวิทยาใช้ระบบและกลไกการวัดและประเมินผลคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาเป็นระยะด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย สอดคล้องกับสิ่งที่ประเมินและบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย นำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาทั้งระหว่างและหลังการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีระบบสารสนเทศ ผลการประเมินที่ง่ายต่อการเข้าถึง และมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาระบบการวัด และประเมินคุณภาพการศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เกิดประสิทธิผล มีผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งสถานศึกษายังสามารถสร้างนวัตกรรม หรือเป็นต้นแบบที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาอื่น การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนได้รับรางวัล โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีเด่นต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลความสำเร็จของสถานศึกษา รางวัลต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศ ด้านคณิตศาสตร์ การแข่งขันความฉลาดรู้ตามแนวทางพิซซ่า พิซซ่าชาเลนจ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเภทสถานศึกษาระดับกลาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับชมเชย ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาแสดงภาวะผู้นำ และเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพสถานศึกษา ได้รับการยอมรับที่ส่งผลให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่ยั่งยืน โดยมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อความช่วยเหลือ และสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ ดังนี้ ระบบ อี มีต ระบบสนับสนุนบริหารจัดการ สพท ระบบสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน ระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบสคูลมิส ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน นอกจากนี้ยังมีระบบสารสนเทศการบริหารงานวิชาการ ระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ ซึ่งผู้บริหารโรงเรียนโนนปอแดงวิทยา ได้บริหารจัดการระบบสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ทำให้สามารถมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านต่างๆ ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ สถานศึกษามีผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง นักเรียนมีความเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สาม นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ที่กำหนด สี่ นักเรียนมีทักษะในการสร้างและใช้นวัตกรรม หรือสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า นักเรียนมีทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณตามระดับชั้นและมาตรฐานที่กำหนด หก นักเรียนมีทักษะในการดำรงชีวิตที่ดี มีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล และปรับตัวทันต่อการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนโนนปอแดงวิทยา ขอขอบพระคุณค่ะ